ครับสวัสดีครับ ผมลุงพาหลงนะครับอ่าวันนี้ก็ได้น้ำพริกดีๆนะครับ จากอ่าพี่ เอฟ ซี พี่ไทยก็ส่งมาแล้วก็พี่พี่ไทยก็พานพานสมไทยนะครับอ่าได้อ่าอะไรอ่ะแบ่งปันให้พรรคพวกพี่น้องได้ชิมและรับประทานกันกับข้าวนะครับอ่านี่ครับน้ำพริกอย่างนี้คือน้ำพริกแม่ละเอียดนะครับ เป็นน้ำพริกต้นตำรับย่าโมนะครับออโคราชนะครับอ่าเผ็ดร้อนอร่อยมากนะครับอ่ากินข้าวสองสามจานเลยครับ อร่อยจริงๆขอบคุณครับ เอฟ ซี ของอ่าพานสมไทยนะครับนี่ครับอ่ายี่ห้อนี้นี่เลยอ่าก็ขอบคุณแทนเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอ่าแล้วก็พี่พานสมไทยที่ว่าแบ่งปันให้พวกผมได้ลองชิมดูนะครับอ่ะอร่อยมากนะครับ เผ็ดร้อนดีมาก แล้วก็ขอบคุณอ่า เอฟ ซี ของพานสมไทยด้วยครับอ่าอันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับแสดงครับขอบคุณนะครับอ่าขอบคุณมากๆนะครับอันนี้ก็ลุงพาหลงก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้วันหลังเจอใหม่นะครับสวัสดีครับ